น้องมีนหลังจากนี้จะต้องมีไปขึ้นศาลหรือว่ามีไปเข้าไปชี้แจงอะไรอีกเพิ่มเติมไหมคะ สู้คดีต่อยังไงบ้าง
ขอขอวันนี้มินขอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็
ตอนนี้อยากกลับไปทำอะไรที่สุดครับคุณมีน
เดี๋ยวถ้าขอกลับไปอยู่กับครอบครัว แล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมินจะออกมาแถลงข่าวอีกทีนะคะ วันนี้มินค่อนข้างเหนื่อย
จะกลับขอนแก่นเลยไหมคะ
ค่อนข้างเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
ขยับหน่อยขยับหน่อยขยับหน่อย
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่พี่ขอบคุณ
คุณมีนมองกล้องหน่อยครับ มีนมองกล้องนี้หน่อยครับ
ใครใครได้แล้วก็ถอยสิครับ ยืนทำไมครับ พี่มินครับ พี่มินครับ พี่มินครับกล้องนี้หนะครับ
มีครับขอกล้องนี้หน่อยครับ กล้องนี้หน่อยค่ะ ขอบคุณครับเอาเดินไปดิ ไปด้วยกันได้ไหมเออเออนะ
พี่มินคะฝากอะไรถึงแฟนคลับที่รอให้กำลังใจไหมคะ
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่ไม่เคยทอดทิ้งมิน แล้วก็เป็นกำลังใจให้มินมาตลอด พอแล้วพอแล้ว
ปล่อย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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ครอบครัวหน่อยนะคะ